สวัสดีครับ ก็อันนี้ EP ที่ ห้า นะครับ ก็แอป CryptoTab นะครับ แอปขุดเหรียญ BTC ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเว็บนี้มันยังจ่ายอยู่ปกตินะครับ ก็คราวนี้ก็จ่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่งเบิกไปแล้วก็ได้แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองรีวิวให้ดูก่อนอื่นก็เดี๋ยวกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ turn on นะครับ แล้วก็เลื่อนมาให้ตรงนะครับง่ายๆนะแล้วมันก็จะ run run ของมันไปเองนะอันนี้ที่ค้างไว้อยู่ประมาณเท่านี้เนาะสอง สองห้าสองเก้า BTC เนาะเดี๋ยวดู withdraw นะครับที่ที่เบิกไปล่าสุด payment history นะครับ ก็อันนี้ล่าสุดคือวันที่อ่าวันที่เก้านะครับ วันที่ เก้า ก็เข้าแล้วเนาะปกตินะครับ ก็ยังจ่ายได้ปกตินะครับ ประมาณไม่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เงินเข้านะครับ อันนี้ผมผูกกับ Binance อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็สายฟรีลองใช้ดูก็ได้ครับ ไม่ได้เสียหลายอะไร ทุก สาม ชั่วโมงเข้ามาทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ โอเค